เช้าฝนตกหนัก ดูกลางวันดูบ่ายสิ แดดร้อนจ้าเลย นี่ลงมาเอาข้าว สั่งข้าวไลน์แมนไปก็เลยลงมาเอาข้าว แล้วก็เลยมาสตาร์ทรถขยับรถหน่อย ร้อน เก็บมะลิอีกแล้ว ดูสิมะลิสวยนะ เก็บมะลิในสวนอีกแล้ว ดูชวนชม มาชมดอกไม้ช่วงบ่าย สวยใช่ไหม เดี๋ยวล็อกรถก่อน โอเค พาชมดอกยี่โถสวยนะ แล้วก็จะมีดอก นี่ไง สวยมาก เดินชมดอกไม้ ตกใจ นึกว่าตะขาบ ดูสิ นึกว่าตะขาบ นึกว่าตะขาบตัวเบ้อเร่อเลย เมื่อกี้ตกใจ เอ้า นึกว่าตะขาบ มันไม่ใช่ตะขาบ เขาเรียกตัวอะไรนะ มันไม่ใช่ตะขาบเนาะ มันเป็นตัวอะไรอะ ไม่รู้ จำชื่อมันไม่ได้แล้วอะ ตัวใหญ่มาก แล้วเมื่อกี้ตกใจมาก กลัวเลยเมื่อกี้ เดินแบบมัวแต่ดูดอกไม้ไง มัวแต่ชมดอกไม้ สวยนะ อันนี้เขาเรียกดอกอะไรไม่รู้อะ มัวแต่ดูดอกไม้ลืมดูพื้นข้างล่าง ดอกพุด ก็จะมีดอกไอ้นี้ด้วยนะ จะมีดอกลั่นทมด้วย ใช่ไหม เขาเรียกดอกลั่นทม ดอกลีลาวดี ดอกลีลาวดีก็สั่ง ลงมาเอาข้าวละ สั่งข้าวได้ไอ้นี่ด้วยนะ สั่งผัดกะเพราเนื้อ ได้นมมะลิไอ้ที่เป็น อะไรนะ ที่เป็นทุเรียน ได้มาอีกแล้ว เดี๋ยวพาไปเบิ่งบนบ้าน ฮ้อน ลมเย็นละ ตากผ้าไว้ มื้อเช้านึกว่ามันสิบ่แดด ตากผ้าไว้ บ่ายมาแดดเฉย ก็เลยปั่นผ้า ตากผ้า ได้มะลิมา มะลิมากะถวายพระเลย เสียบหิ้ง ออกดอกแล้วแบบหอมมากเลยน่ะ หอมสุดๆ เลย มื้อเช้าออกมาหน้าบ้าน โอ้ ออกมาข้างนอก มายืนมาปิดผ้าม่าน เปิดผ้าม่านอะ เปิดม่านออกแล้วว่า โอ้ย หอมมะลิมากๆ เลยอะ จะชอบไปเก็บมาถวายพระ ถวายพระจั่งซี้ล่ะ มันหอมตลอดจั่งซี้นะ มันก็ออกดอกให้ตลอดจั่งซี้นะ ก็เลย เออ โอเค ขึ้นมาบนบ้าน ฮ้อนหลาย ได้ผัดกะเพราเนื้อมา สั่งกะเพราเนื้อ สั่งเป็นกับแหละ เขาให้ไอ้นมมะลิอะ เป็นหลอดอะ เขาให้มาแล้วกะทิข้นหวานรสทุเรียนตรามะลิ ยังบ่ทันได้ลองเลยนะ ว่ารสชาติมันเป็นจั่งใด บ่ทันได้เปิดซ้ำ นมข้น เป็นนมข้นหวาน นมข้นหวานรสทุเรียน ว่าซั่น ยังบ่ทันได้เปิดเลยนี่ มันต้องเปิดออกแล้วก็ดมกลิ่น ว่ากลิ่นทุเรียนอีหลีหรือเปล่า กลิ่นทุเรียนอีหลี <laughs> เขาออกใหม่ เขาก็เลยให้มา สั่งเหมือนกับสั่งกับข้าว เขาก็มีโปรโมชั่นให้มาจั่งซี้นะ มื้อนั้นสั่งข้าวผัดกับ ผัดกะเพรากับหมูทอดกระเทียมมา ก็เลยได้มาหลอดหนึ่ง อันนี้หลอดที่สองแล้ว อันนี้ก็สั่งใหม่ สั่งผัดกะเพราเนื้อ สั่งผัดกะเพราเนื้อมา สั่งเป็นกับมาแหละ บ่รู้จะกินหยัง คร้านเฮ็ดกับข้าว ก็เลยสั่งกะเพราเนื้อมา อันนี้เป็นกะเพราเนื้อ หอม เขาเฮ็ดอร่อย สั่งมากล่องหนึ่งก็กิน เดี๋ยวกินข้าวก่อน กินข้าวก่อนเด้อ ขอตัวไปกินข้าวก่อน หิวข้าวตั้งแต่เที่ยงแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณที่มารับชมรับฟังเด้อค่ะ ขอบคุณจ้า